กรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยอันหาที่สุดไม่ได้ ในโอกาสที่ทุกท่านได้มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านโปรดลุกขึ้นยืนสงบนิ่งเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีค่ะ
It is known to all of us that Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother, passed away on the twenty-fourth of October twenty twenty-five. Her love, kindness, and devotion to the Thai people are truly immeasurable. As we are getting here tonight, may I kindly ask everyone to please stand and join in a moment of silence to honor and remember Her Majesty great benevolence. Please stand.
สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า สืบสานพันปีปราสาทศีขรภูมิ
พระสถิตในดวงใจไทยตราบนิจนิรันดร์ขอบคุณค่ะเรียนเชิญทุกท่านนั่งค่ะเรียนเชิญท่านในพิธีนายประภาสศรีจังเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้กล่าวต้อนรับและเปิดงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศีขรภูมิด้วยใจรักภักดีตราบนิจนิรันดร์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนเชิญท่านค่ะ
กราบเรียนท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามท่านประกรณ์ ม่วงเจริญพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์ครับท่านลำเลิศผัวพัฒนโชติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์ท่านสสปาริดาสุไลมานท่านธัญพร ม่วงเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับท่านพิสารข้าวกล้านายอำเภอศรีขอรภูมิท่านนายกเทศมนตรีตำบลศรีขอรภูมิท่านวัฒนธรรมจังหวัดท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษา ท่านผู้มีเกียรติและนักท่องเที่ยวที่เคารพรักท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิซึ่งเป็นงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องในงาน พระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ ที่ศรีขอรภูมิแห่งนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราครับที่มีปราสาท เก่าแก่โบราณอายุนับพันปีเป็นมรดก แห่งแผ่นดินของพวกเรา ปีนี้พวกเราได้ ร่วมแรงร่วมใจน้อมใจกันเพื่อจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นการ อนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมที่งดงามแห่งนี้นะครับ ที่ศรีขอรภูมิแห่งนี้ ผมได้กราบเรียนทุกท่านตลอดว่าการแสดงประกอบแสงสีเสียงมีความงดงามอย่างยิ่งคู่กับปราสาทที่มีความงดงามที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ของพวกเรา ที่ท่านได้รับชมไปสามการแสดงนั้นเป็นการแสดงที่เรียกว่าก่อนถึงการแสดงจริงครับที่นี่พิเศษเขามีการ จัดกิจกรรมจากการแสดงสลับกันระหว่างโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยซึ่งเป็นเจ้าภาพปีนี้แล้วก็วิทยาลัยการอาชีพ ศรีขอรภูมินะครับในในปีที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพก็จะต้องจัดกิจกรรมมาร่วมการแสดงด้วยและทำให้บรรยากาศมีความสวยงามนะครับซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีแล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ได้ต่อเวทีการแสดงออกมาข้างนอกนะครับเพื่อร่วมกันอนุรักษ์ ปราสาทศรีขอรภูมิให้อยู่กับพวกเราอย่างยาวนานนะครับ การแสดง ประกอบแสงสีเสียงที่นี่นะครับเป็นการ สืบสาน นะครับ ประเพณีวัฒนธรรมที่งดงามเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราอย่างยิ่งครับเพราะเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาวศรีขอรภูมิและชาวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ตัวองค์ปราสาทที่มีความงดงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งทับหลังศิวนาถราชนะครับที่ได้รับการยกย่องว่างดงามที่สุด ด้วยความภาคภูมิใจและความสำนึก ในความเป็นเจ้าของปราสาทแห่งนี้จังหวัดสุรินทร์โดยพี่น้องชาวอำเภอศรีขอรภูมิเทศบาลตำบลศรีขอรภูมิและหน่วยงานต่างๆทุกภาคส่วนได้จัดงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิขึ้นทุกปีครับในโอกาสนี้ขอเชิญชวนทุกท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศย้อนรอยในอดีตกับการแสดงประกอบแสงสีเสียงชุดมหาศิวนาฏราช ที่ปราสาทศรีขอรภูมิ บัดนี้ผู้แสดงพร้อมแล้วกับผมขอเปิดการแสดงประกอบแสงสีเสียงงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ
ค่ะขอบคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ให้เกียรติกับเทศบาลตำบลศรีขอรภูมิและอำเภอศรีขอรภูมิในการกล่าวต้อนรับและเปิดงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านร่วมเป็นเกียรติในการมอบงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์จำนวน สามแสน บาทค่ะเรียนเชิญท่านด้านหน้าเลยนะคะ เรียนเชิญนางธัญพรมุ่งเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้มอบงบประมาณสนับสนุนการจัดงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิจำนวน สามแสน บาทค่ะและเรียนเชิญประธานคณะกรรมการจัดงานนายทวีทรัพย์โลเจริญรัตน์พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานรับมอบงบประมาณการสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ ค่ะและนี่คือหนึ่งหน่วยงานนะคะที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานและให้คำปรึกษาพร้อมทั้งเผยแพร่กิจกรรมดีๆนะคะในอำเภอศรีขอรภูมิให้เป็นที่ประจักษ์โดยทั่วกันค่ะขอบคุณท่านประธานในพิธีและท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างยิ่งค่ะเรียนเชิญท่านพักผ่อนด้านล่างที่เก้าอี้รับรองนะคะเพื่อรับชมการแสดงประกอบแสงสีเสียงสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิตามลำดับต่อไปค่ะ ค่ะขอบคุณไปยังหน่วยงานนะคะที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะและนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ที่อนุเคราะห์สถานที่แห่งนี้ในการจัดงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิรวมถึงพี่น้องประชาชนในอำเภอศรีขอรภูมิค่ะนับนาที